สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในซีรีส์ตีเพื่อนนะครับ มาถึง อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ อ่าจริงๆจะอัดคลิปเอาไว้เมื่อคืนนะ แต่เกรงใจนะครับ คิดว่าหลายคนน่าจะหลับกันแล้วนะครับ ไม่ได้ login นะ ก็เลยมาอัดคลิปตอนประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ จะได้ login กันอย่างทั่วถึงนะครับ ตามกติกานะครับ อยากจะออกซีรีส์ตีเพื่อนนะครับ หลังๆนี่ไม่ได้อยากให้ดูทีมสองเกียร์หรอก เอออยากจะออกซีรีส์ตีเพื่อนซะมากกว่านะครับ อยากออกซีรีส์ตีเพื่อนนะครับ ก็ ต้อง add ไอ ดี มาก่อนอ่ะตอนนี้เปิดรับ add ที่ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี หก TKrangers ตามชื่อช่องนะ แล้วก็เลข ห้าสาม ตัวนะครับ TKrangers ห้าห้าห้า นะครับ add กันเข้ามาได้นะอ่าล่าสุด add กันเข้ามาประมาณ สองร้อย คนนะครับก่อนหน้านี้นะครับ add กันเข้ามาเป็นพันเลย คือยังอยู่ในช่วงทยอยรับ add อยู่นะครับ ก็ยังรับไม่หมดนะ อันนี้กราบขอไปจริงๆ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับอ่ะ add ไอ ดี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้อง login พร้อมกับตอนที่ผมทำคลิปพอดีนะอ่าต้องให้ปะแหมกันนะครับ ถ้าคลาดเคลื่อนกันก็อดนะครับ อ่าฉะนั้น add กันเข้ามาได้ครับ คือซีรีส์ที่เพื่อนผมจะทำช่วงปลายเดือนนะครับ คือเป็นช่วงทิ้งทวนนะของ Ranger ในรอบนั้นๆนะครับอ่ะอย่างรอบนี้ก็ซีรีส์ปกรณัมนะครับ ก็จะได้ดูกันว่าเปิดได้อะไรกันบ้างครับ ทั้งเกียร์แล้วก็ Ranger นะครับ อ่ะ add เพื่อนกันเข้ามานะครับ ก็เข้ามาตีกันได้นะครับ เพราะว่าบางคนอยากจะดูทีมดูเกียร์นะครับ หรือว่าทดสอบทีมนะครับ นี่เท่าที่ดูถือว่าน่ารักนะ เข้ามาตีกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ ผม ยู สี่สิบหก ดูให้ดีๆนะครับ บางคนนี่ก๊อปรูปเลยนะครับก๊อปชื่อไปแบบเป๊ะเลยนะ ต้องดูให้ดีๆนะครับ คือบางคนนี่ทีมแบบเหมือนกันด้วยนะ คือดันเปิดได้ตัวแบบเหมือนๆกันเลยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะสร้าง ไอ ดี มาพร้อมกับผมเนี่ย แล้วก็อยากจะแบบว่าอ่ะลองปั้นมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าปั้นพร้อมกันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าเกิดก๊อปปี้รูปกับทีมผมไปแบบนี้เนี่ย แล้วแบบไม่ได้ไปทำผิด ไม่ได้ไปทำชื่อเสียนะ อันนี้ไม่ว่ากันนะ อ่ะเท่าที่ดูก็น่ารักนะครับ ซึ่งผมจะไม่มีการดูทีมสองเกียร์ในนี้นะครับ ต้องออกซีรีส์ตีเพื่อนเท่านั้นนะอ่ะแต่ว่ามีทางลัดนิดนึงนะครับผมให้สิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่อง TKrangers ครับ มีถามมาสามคนแล้วก็ให้เข้ามาส่องทีมดูเกียร์นะครับ ก็สามารถทำได้นะคนที่เป็นสมาชิกนะครับ อยากจะให้ดูทีมส่องเกียร์นะครับอ่านี้ถือว่าขายของนะ แต่ถ้าเกิดไม่เป็นสมาชิกก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ขอแค่เข้ามาดูคลิปตามปกติก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้ดูทีมส่องเกียร์นะครับ ก็ ออกซีรีส์ตีเพื่อนก็ต้อง login มาพร้อมกันนะอ่ะคนแรกครับ ยู สี่สิบหก นะครับ คุณอดิพงศ์อธิพงศ์อ่ะประมาณนี้ โอเคเลเวลเดี๋ยวผมบวกนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่ามีน้องๆบางคนบ่นเข้ามาบอกว่าพี่ผมเวลสูง แต่ว่าเป็นสายอัพเวลนะ Ranger กับทีมยังไม่ได้โหดมากนักนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยไปจนถึง ยู หกสิบหก แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะดูทีมสองเกียร์นะครับ โอเคทีมนี้นะครับก็อยู่ที่เพชรสองแล้วอ่ะวันนี้น่าจะจบลีกที่เพชรหนึ่งได้สบายนะครับ ดู Ranger เบื้องต้นแล้ว โอ้โห เจ๋งอยู่เหมือนกันนะ อ่าขาดแค่ตัวชนแต่ว่าไม่มีปัญหานะไม่มีตัวชนใกล้มากๆเนี่ยก็เล่นได้ครับ ไอ ดี สองผมก็ไม่มีตัวชนใกล้นะครับอ่ะตัวแรกครับ โจแม็กซ์ครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะอ่าแต่เกียร์ชินิขนนกเนี่ยมันไม่มีพลังโจมตีกายนะครับมันมีความเร็วในการโจมตีนะครับซึ่งตัวเลขนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะแต่ไม่นับรวม damage skill นะอาจจะชินิมี damage skill อ่ะแต่ว่ามีพลังโจมตีกายแค่สองร้อยสี่เปอร์เองนะครับน้อยนะครับอ่ะฉะนั้นช่องแรกเนี่ยอยากให้ damage หนักๆเนี่ยในกลุ่มหลังตัวนี้ damage หลังดีนะเปลี่ยนเป็นธนูก็ได้ครับอ่าไม่มีปัญหานะครับแล้วก็มาส่องนิดนึงว่าค่าหลบ skill ต้าน skill เนี่ยสูงมากพอหรือยังอ่านี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับเปลี่ยนได้นะหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ เคนครับคู่หูกันเลยโอเคใส่เกียร์ถูกต้องครับการจะใช้เข็มขัดอมตะรถแร่เนี่ย ต้องดูก่อนนะครับว่าเกียร์เนี่ยเรามีหลบ skill ต้าน skill เยอะมากพอหรือยังอันนี้ถือว่าเยอะมากพอก็สามารถใส่ได้นะครับคือบางคนเนี่ยไม่ใส่หลบ skill ต้าน skill เลยนะแล้วก็ไปใส่เกียร์รถแร่ซ้ำเนี่ย Ranger เปราะเลยนะครับออกมาแป๊บเดียวตายเลยนะ ดาวินชีบวกหกนะครับอ่ะขอให้บวกหกอันนี้เป็นการเปิดได้ตัวซ้ำนะไม่ว่ากันนะครับไม่อยากให้ตีบวกกบแบบเละเทะระหว่างทางนะครับแล้วก็ไม่ max สักทีหนึ่งนะ จระเข้ใส่เกียร์ถูกต้องครับ option นะก็เลือกได้นะสายพลังเลือกเป็นพลังชีวิตก็ได้หรือจะลดแร่ก็ได้นะครับเพราะว่า Ranger บางตัวแร่มันใช้ไม่เยอะอยู่แล้วนะแต่ว่า Ranger ทีมเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันควรจะมีลดแร่อยู่บ้างในหลายๆตัวนะครับอันนี้เหมือนกันนะพลังชีวิตหรือลดแร่ก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดใช้ลดแร่เนี่ยมันจะปล่อยตัวได้ดียิ่งขึ้นนะในเกมตั้งรับนะครับ ชิโนบุโอ้โหมาอีกแล้วอันนี้ก็เป็นความเร็วในการโจมตีนะใส่แบบนี้ Ranger ก็จะไม่มี damage เออมีมีมีอ่ะโอเคถุงมือ Thunder Brown มีความเร็วในการโจมตีแล้วก็พลังโจมตีกายนะครับโอ้แบบนี้ก็ไม่มีค่าเลือดเลยนะ อ่า Ranger ก็จะเปราะเลยนะครับคือออกมาไม่ทันที่ติดความสามารถแน่ๆนะคืออยากจะใช้ชิโนบุเนี่ยถ้าไม่เอา damage ก็ใส่ให้มันถึกๆไปเลยนะครับคือตัวนี้เดือนนี้มันมีลดแร่อยู่แต่ว่าจะหมดเดือนอยู่แล้วนะ อ่ะใส่แบบนี้เปราะไปนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ในความสามารถแถมทีมเราเนี่ยไม่มี combo ความสามารถเลยนะฉะนั้นชิโนบุเนี่ยเราเราใช้ ultra ไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าถ้าจะใช้ชิโนบุนะครับความสามารถ hyper เนี่ย เพิ่มสามร้อยหน่วยนะครับก็ควรจะ combo นะอ่ะตัวพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ สลับได้แต่ว่ามีแค่สองตัวนะใช้ ultra ไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคการใส่เกียร์ถือว่าถูกต้องนะครับเป๊ะแม่นยำใช้ได้ประมาณหนึ่งอาจต้องมีเปลี่ยนบ้างในบางจุดนะครับ อาซากุระ จะ max อยู่แล้วอ่ะก็ตีบวกให้ max ไปเลยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับตามที่ผมบอกนะ Ranger ที่มันมีทั้ง damage แล้วก็มีทั้งทางป่วนมีทั้งทาง buff เนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าจะเน้น damage ไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเกียร์หรือเปล่านะครับจะใช้เป็นไม้คทาเกียรติยศก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทาง buff ก็ได้ไม่ว่ากันนะ อ่ะเบื้องต้นถือว่าการใส่เกียร์ ค่อนข้างจะแม่นยำครับมีแค่บางจุดเท่านั้นนะครับที่จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะ ต่อมาครับ ลูกบ่าวแม่พึ่งตอนนี้อยู่ที่เพชรสาม Ranger เบื้องต้นถือว่า เออใช้ได้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าตัวของเกาลี่สลับไม่ได้แสดงว่าไม่มีจุติใช่ไหมโคโรโบสเลเยอร์นะครับยังต้องใช้จุติสลับร่างไม่มีนากาแน่นอนตัวนี้เนี่ยต้องใช้เป็น hyper นะถึงจะใช้ดีนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่านำมาเป็นตัวชนได้อยู่นะครับเหมือนกันครับ option เนี่ยพลังชีวิตหรือลดแร่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ดุริยางใส่แบบนี้ก็ได้แต่ว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่แบกแร่อยู่เหมือนกันนะ แบกแร่นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่นะครับเลือกเป็นพลังชีวิต คือไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเลือกเป็นพลังชีวิตนะครับ Ranger เสียพลังชีวิตไปนิดนึงแต่ว่าถ้าลดแร่ได้หลายๆตัวเนี่ยมันจะปล่อยตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับอาการใส่เกียร์ถือว่าค่อนข้างจะแม่นยำนะครับนาเดโกะตีบวกยับเลยนะครับ ก็โอเคนะมาใช้ combo กับทีม ตัดแร่นะครับโอเคเบื้องต้นการใส่เกียร์ถูกต้องเป๊ะหมดเลยครับตัวนี้ถ้าจะเอา damage ก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะไม่ว่ากันนะหรือจะใส่เป็นเกียร์ใส่ buff ก็ได้นะครับ ก็ โอเคครับการใส่เกียร์เป๊ะเลยนะครับฮิตากิเป็นสายพลังที่มี damage อ่าสามสิบหกเท่าก็ธนูครับแล้วก็เกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดอ่าถ้าไม่มีก็ชิ้นนี้ครับโล่แห่งการปกป้องแล้วก็เข็มขัดน้ำตาอ่ะถือว่าการใส่เกียร์แม่นยำครับแม่นยำมากติดแค่ตรงเรื่องของพวกลดแร่นั่นแหละแล้วก็เกียร์ดีๆนะครับที่จะมาช่วยลด cooldown Ranger นะครับ ประมาณนั้นมันทำให้เกม ตั้งรับเนี่ยมันจะปล่อยตัวออกมาได้ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวลองตีให้ดูนิดนึงแล้วกันนะ อ่าแต่ลองตีให้ดูบางทีมนะครับ ถ้าสมมุติเขาฆ่าเราได้ตามปกติอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดฆ่าไม่ได้เนี่ย Ranger นะครับจะเริ่มมีจังหวะชะงักนะครับในการ ปล่อยตัวนะครับ มันจะแบบ จังหวะปล่อยตัวมันจะเริ่มมีจังหวะขาดหายนะครับยิ่งถ้าเกิดเจอทีมที่แบบว่ามี combo ครับตัวมันจะปล่อยออกมาแบบทีละนิดทีละนิดน่ะแล้วมันก็จะค่อนข้างเสียเปรียบเขานะ คือการใส่เกียร์อะไรถูกต้องแล้วล่ะแต่ว่า ต้องพยายามลดได้เยอะกว่านี้ครับแล้วก็ตกกันบินนะคือเอาจริงๆเนี่ยปลายสัปดาห์นะครับเพชรสามเพชรสองเนี่ยไม่มีตัวกันบินนะครับก็ สู้ยากนะ เพราะว่ามันจะทำให้ทีมอย่างผมเนี่ย <laughs> ไปตีอย่างง่ายดายนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ค่อยๆหาทีมกันต่อไปนะ ค่อยๆหา Ranger นะครับ ต่อมาครับโอ้โห ยู หกสิบหกเป๊ะเลย คนดีที่แสนเร็วนะครับ อ่าอยู่ที่เพชรหนึ่งนะครับโอ้โห Ranger เบื้องต้น โอ้ยเจ๋งอยู่เหมือนกันนะอ่ะใช้ได้ครับ ตัวชนใกล้ไม่มีแต่ไม่มีปัญหาครับตามที่บอกครับดุริยางอ่ะนี่ตัวนี้เป็นสาย buff ใช้ชิ้นนี้ได้เหมือนเมื่อกี้นะเกียร์เนี่ยมันเป็นเกียร์ของสาย buff นะครับ พลังชีวิตกับอัตราการใช้ skill เน้นสองอย่างนี้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับอัตราเข้อันนี้ก็ไม่ได้ใส่รถแรกนะครับเป็นพลังชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัว damage นะครับของสายไหวพริบธาตุไฟแล้วก็เน้น combo ความสามารถอาจจะเลือกร่างเนี่ยก็ต้องดู combo นะครับว่ามี combo กี่ชุดอันนี้ข้ามมาคนเดียวเลยนะตัดแรกอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับส่วนตัวบินนะครับเกียร์ชิ้นนี้ผมแนะนำเปลี่ยนเป็นนาฬิกาดีกว่าเพราะว่าอ่าตอนแรกๆตัวบินเนี่ยเน้นค่ากันกายจะดีแต่ว่าหลังๆเนี่ยหลบหลีกจะดีกว่าครับฉะนั้นเนี่ยนาฬิกามีหลบหลีกเปลี่ยนเป็นอ่านาฬิกาจะดีกว่านะครับ option เทียนคริสต์มาสอ่ะใครรอนะครับกิจกรรมเนี่ยของเกียร์คริสต์มาสเนี่ยรอดูแล้วกันนะก็ปีนี้น่าจะมีมาอีกนะครับ option เนี่ยอาจจะใช้เป็นพลังชีวิตก็ได้ไม่ว่ากันนะแต่เป็นผมเนี่ยผมจะใช้พลังโจมตีกายให้มันตีหนักๆไปเลยนะครับส่วนตัวนี้ปั้น max เนี่ยนะมีคนถามมาเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่มันควรจะปั้นเป็นลำดับแบบห้า หก เจ็ดอะไรประมาณนี้มันใช้ดีมากจริงๆนะแต่ต้องมีเกียร์ดีนะครับบาร์บีคิวใช้งานดีนะบอกเลยนะครับมันเป็น ตัวธาตุไฟนะครับ damage ประมาณนึงนะครับแล้วก็พวก skill ใบ้ล้าง skill ล้างอมตะอะไรประมาณนี้ค่อนข้างจะใช้งานดีนะครับ เตียวหุยอ่ะอันนี้ตัวชนใกล้เออผมไม่ทันเห็นนะ ตัวนี้เป็นชนตนใกล้นะครับใช้ ultra ดีกว่านะอาตีบวกสี่อีกแล้วนะเป็นไอ้นี่ดีกว่านะครับ อาคราริสนะครับ อ่ะใช้เป็นแม่นยำ skill ก็ได้อ่ะเราไม่ว่ากันเพราะว่ามันต้องเน้นออก skill นะคือตัวนี้ต้องการไปสลับฝั่งศัตรูเน้นออก skill มากถ้าไม่ใส่เกียร์ออก skill ก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับอ่ะที่เหลือก็โอเคครับการใส่เกียร์ถูกต้องเป๊ะนะครับตัวนี้ต้องการ damage skill ไปยิงตัวบินนะคือตัวนี้เนี่ยมันยิง cri ไม่ได้ครับต้องเน้นอ่า damage skill นะครับอ่ะฉะนั้นใส่เกียร์แบบนี้ถูกต้องครับโอเค เป๊ะนะเป๊ะนะก็นิดๆได้หน่อยครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายอ่ะคนนี้นะครับ U เก้าสิบเจ็ดนะครับ L ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะไปไกลแล้ว น่าสงสารครับ U สี่สิบห้า อยู่ที่ทองหนึ่งโอ้โหอุตส่าห์มีซากุระ max นะครับ อ่าทีมนี้นะครับซากุระได้เกียร์ดีไปนะครับ ก็ใส่ผิดธาตุก็จะไม่มี option ใช่ไหมอาจจะทีมเรามีธาตุไม้ไหมอ่ะไม่มีธาตุไม้ตัวดีๆก็ถือว่าใส่ได้ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าค่าพื้นฐานเนี่ยพลังชีวิตนะครับหลบ skill แล้วลดแร่เนี่ยใส่ได้กับ Ranger ทุกตัวอ่ะใส่แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ อ่าตอระเข้นะครับ อ่ะได้ครับไม่มีปัญหานะครับ อ่า option อาจจะเลือกเป็น แล้วแต่นะแต่ลดแรกก็ได้ไม่ลดก็ได้นะครับนี่การใส่เกียร์ถือว่าเป๊ะแม่นยำเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ใส่แบบนี้ได้ครับถือว่าเป็นสาย buff นะครับอาริสติกินะครับ อ่าการใส่เกียร์ถือว่าเป๊ะและแม่นยำอันนี้ผมแนะนำเป็น อ่าปืนนะครับ แล้วก็โล่นะครับแล้วก็กระเป๋าเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ได้เยอะนะตัวนี้มันจะได้ยืนขยับไปไกลๆสักนิดหนึ่งครับปืนโล่กระเป๋า อ่าประมาณนี้อ่าทีมนี้เหรอ โอ้จริงๆเนี่ยมันควรจะดันอาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่ามันน่าจะดันไปอยู่สักเพชรสามได้แล้วนะครับอ่ะก็ต้องค่อยๆ อัพเวลกันต่อไปนะ Ranger ดีแล้วนะครับ Ranger ถือว่าดีแล้วนะครับ อ่าการใส่เกียร์ก็ถือว่าใส่ดีแล้วนะครับก็ค่อยๆหา Ranger กันต่อไปนะครับอัศดายุทธเงินหนึ่งโอ้โหมีตัวบินนี่ไม่น่าจะไปเงินหนึ่งนะช่องกลางเปลี่ยนโดยด่วนเลยครับไม่ต้องเน้นตีกายอะไรมากมายเลยให้มันเคลื่อนที่ไปไวถ้ามันกระดึบยิ่งกระดึบนานเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยว่าข้างล่างเนี่ยยืนยิ้มเลยนะยิ่งถ้าเกิดมี buff สะท้อน damage เนี่ยมันก็ค่อยๆกระดึบนะครับโอกาสออก skill โอกาสคุยกับ Ranger ภาคพื้นเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็นรองเท้าโดยด่วนเลยครับ อ่าช่องแรกใช้ปืนก็ได้ครับใช้ธนูก็ได้ไม่ว่ากันนะอ่ะใส่ buff ครับจะเติมเลือดช่องกลางก็ได้ใช้เป็นรองเท้าก็ได้ไม่ว่ากันนะครับอ่ะไม่ผิดเลยครับ โอเคอันนี้เราไม่ต้องเน้นปล่อยตัวออกมามากนักก็ได้เปลี่ยนเป็นค้อนเปลี่ยนเป็นไม้กวาดก็ได้นะครับอันนี้เหมือนกันนะนี่ option ส่วนใหญ่จะเลือกเป็นพลังชีวิตนะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ่าลดแลกกันมากนักนะครับ อ่ะชิโนบุนะครับก็ปั้นขึ้นมาใช้งาน combo ทั้งตัดแรกเรามีแล้วไงเนี่ยหนึ่งสองนะครับ อ่าตัวนี้อาจจะสลับอีกตัวหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่นะครับอันนี้ใช้เป็น ultra พอครับใส่เกียร์ถูกต้องแล้วนะครับใช้ ultra พอตัวบินเนี่ยครับคือใส่แบบนี้ Ranger เคลื่อนที่ช้านะครับค่อยๆกระดึบไม่มีประโยชน์นี่พื้นฐานนะครับ ปืนนะครับปืนหรือว่าเกียร์คาถาฟาโรนะครับที่มันเป็นตีกายนะครับแล้วก็อะไรอะความเร็วในการโจมตีนะครับใช้ได้นะครับธนูปืนครับแล้วก็ไอเกียร์ชิ้นนั้นเนี่ยช่องกลางเป็นรองเท้าช่องสุดท้ายเป็นนาฬิกาใส่เหมือนกันหมดเลยตัวบินครับรับรองตีป้อมโหดแน่นอนเกณฑ์ตั้งรับนี่ดุแน่นอนนะครับจริงๆเนี่ยควรจะ จบเพชรหนึ่งยังได้เลยนะครับจริงๆนะเนี่ย Ranger เนี่ยทั้งสองทีมนะครับนำมาตั้งเป็นเกณฑ์ตั้งรับได้หมดเลยทุกตัวเลยนะตัวนี้รอปั้นขึ้นมาตั้งรับใช้สิบตัวเลยก็ได้ครับ อ่ะค่อยๆอัพเวลกันไปการใส่เกียร์ เกียร์ชิ้นนี้ไม่ชอบนะผมใช้เป็นรองเท้าเลยดีกว่าเพราะว่ามันใช้ได้เยอะนะครับเนี่ยแต่ละตัวใช้ได้เยอะนะครับไม่ค่อยจะลดแร่สักเท่าไหร่เลยนะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับใช้ได้เยอะนะครับมีผลนะทำให้การปล่อยตัวเนี่ยแย่อ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเขาใส่เกียร์ กับตัวบินแบบเนี้ยมันก็กระดึบสิครับ พอกระดึบเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาตีป้อมใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันก็เลยจะใช้ประโยชน์จากตัวบินไม่ได้นะครับ ไอ ดี สี่ ของผมเนี่ยใช้ตัวบินสองตัว นะครับอันนี้คือมันจะเคลื่อนที่ไวจากเกียร์นาฬิกาอย่างเดียวถ้าเกิดใช้รองเท้าไปด้วยเนี่ยมันจะกดดันศัตรูได้ดีกว่านะ ไอ ดี สี่ ผมใช้ตัวบินสองตัวครับไม่มีตัวกันบินด้วยนะครับยืนเพชรสองเล่นเพชรหนึ่งได้ สบายเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวมาวัดกันดูครับว่าใครจะตีป้อมแตกก่อนกัน อ่าให้ตีหนึ่งทีไป นี่ แหมตัวบินเราต่ำกว่านะ เออเน้นนะครับเน้นปล่อยตัวออกมาเยอะๆครับ อ่าตัวบินอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูตัวบินทีมผมแล้วกันนะ นี่ตั้งรับผมใช้แค่นี้เลยนะครับนี่ตัวบินผมใส่แบบนี้นี่กระทาเทพโบราณนะครับโจมตีกายความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็รองเท้านะครับแล้วก็นี่เลยนาฬิกาแค่นี้พอครับ Ranger ตัวบินเนี่ยคืออย่างน้อยๆลีกประมาณแถวๆนี้เพชรนะครับก็จะสามารถที่จะ กดดันนะครับกดดันศัตรูได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเมลรอสนะครับ Master สามโอ้โหเวล ยู สี่สิบแปดโอ้โห Ranger เขาดีอ่ะ Ranger ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอันนี้อย่างนี้นะครับนี่รถกูดาว Ranger นะครับ อันนี้มีเคลื่อนที่ไวอันนี้ก็ถือว่าใส่ถูกต้องครับไม่มีปัญหาใดๆแต่ว่าก็จะใช้แร่เยอะไปนิดนึงก็อาจจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะไม่ว่ากันเพราะว่าบางคนอาจจะต้องการค่าเลือดเนี่ยพอปั้น max ขึ้นมาเนี่ยตัวบินแบบนี้มันก็จะโหดนะยิ่งมีเกียร์ดีเนี่ยก็เกรียนชาวบ้านได้ดีนะครับนี่ครับปั้น max ได้นะครับไม่มีปัญหา อ่าการใส่เกียร์นะครับใส่ buff นะครับอันนี้มาใส่รถแรกตรงนี้อ่ะก็ไม่ว่ากันเพราะว่าค่ารวมครับก็ต้องดูว่าหลบ skill ต้าน skill เยอะมากพอไหมอันนี้หลบ skill น้อยไปนิดนึง นะ อ่ะเบื้องต้นการใส่เกียร์ถูกต้องแม่นยำ เป๊ะนะครับแถมมีเกียร์ดีด้วยมันก็จบปึ้งเลยนะครับก็ Master สามนะครับ อ่าดันขึ้น Master สองได้ไหมได้นะเพราะตัวบิน ผมบอกเลยเพราะตัวบินเลยนะครับอ่ะทีมนี้ตีสู้ไม่ได้แน่นอนอ่ะถือว่าเป็นทีมที่ดีมากแล้วนะครับ ยูสามสิบแปดครับน้องธีรทัศน์อ่ะเราเห็นคิริวนะครับ คิริวโอเคการใส่เกียร์ได้ครับอ่ะใช้ชิ้นนี้ได้นะไม่ว่าการมีพลังโจมตีกายนะครับ option พลังชีวิตครับแรกก็จะแบกเห็นไหมว่าลีกแถวๆนี้เนี่ยประมาณเพชรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแบกแร่กันหมดนะเขาจะไม่ค่อยเน้นเรื่องรถแร่นะครับ ซึ่งรถแร่เขาก็ใส่แหละแต่ก็ไปใส่กับตัวอื่นๆที่เป็นสาย buff อย่างนี้ นี่ใส่ buff ใส่ป่วนนะครับอ่ะการใส่เกียร์ถูกต้องครับ อ่าตัวนี้ช่องกลางคือตัวนี้มันไม่ได้ใช้แร่เยอะนะอ่ะใช้แร่เยอะนี่หว่าอ่ะโอเคก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าตัวกันบินเนี่ยพอใส่เกียร์เปราะบางเนี่ยมันก็จะตายง่ายนะอย่างเงี้ยเปราะบางนะครับคือใส่เกียร์เปราะบางค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าโอเคละตัวแบกทีมอย่างนี้ อ่าตัวแบกทีมอย่างนี้ตัวแบกทีมอย่างนี้เนี่ยมันช่วยทีมอยู่นะก็ใช้ได้นะครับ อ่าเราใช้ความสามารถ hyper ตัดแร่ จระเข้ก็ควรจะสลับไปก่อนก็ได้นะแล้วค่อยสลับมา อ่าค่อยค่อยสลับมาเอากบตีบวกก็ได้นะ อ่ะอีกห้าตัวไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนี้ติดอีกแค่ห้าตัวอย่างเงี้ยมันใช้เวลาไม่นานนะครับในการหากบก็ไม่มีปัญหานะ อ่ะทีมนี้ก็เป็นทีมที่ ดีนะครับ ขาดนิดๆหน่อยๆนะค่อยๆปั้นทีมกันไปครับยูยังน้อยอยู่นะ ก็สามารถดันไปจบเพชรสองเพชรหนึ่ง ได้อยู่เหมือนกันนะครับอันต่อไปครับ ยู ห้าสิบห้านะครับเพชรสอง โอ้โห Ranger ถือว่า แจ่มเลยครับอ่ะก็คงจะจบที่เพชรหนึ่งได้เลยนะครับอ่ะตัวกันบินใส่แบบนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับ Ranger ใส่เกียร์นะครับ ก็เหมือนกันนะส่วนใหญ่ก็จะลดแร่ในตัว buff กันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่เป็นตัว buff เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยใส่เกียร์ลดแร่กันเท่าไหร่นะ เนี่ย option ส่วนใหญ่จะเลือกเป็นพลังชีวิตนะครับซึ่งไม่ไม่จำเป็นนะเลือกได้ครับเลือกได้ครับแต่ว่าไม่จำเป็นนะ อ่ะไม่มีปัญหาครับด้วย Ranger ตัว ค่อนข้างจะดีครับก็สามารถดันไปจบเพชรสองเพชรหนึ่งได้ครับ อ่ะขอดูอีกสักประมาณห้าคนนะครับ อ่ะผมจะเรียกว่า I sad แล้วกันนะคือฉันเสียใจนะครับเออเราจะไม่อ่านทับศัพท์นะครับ จระเข้ดุริยางค์อ่า combo ความสามารถนะครับสองตัว คือจริงๆถ้าเกิดได้ชิโนบุกับนาเดโกะก็มาช่วยตัดแรกก็ถือว่าพอใช้ได้นะ อ่ะการใส่เกียร์แม่นยำครับอ่ะดู option กันนิดนึงนะครับเนี่ยถ้าเกิดเลือกเป็นรถแร่เนี่ยมันก็จะเป็น combo รถแร่นะมันก็จะปล่อยตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับเนี่ยเห็นป่ะส่วนใหญ่นะครับจะเลือกเป็นอย่างนี้กันหมดเลยพลังชีวิตกับ ตีกายนะครับ อ่ะตัวนี้ปั้นมาแล้วก็ปั้นมาแล้วครับไม่ได้ว่าอะไรอันนี้เอามาลดแร่นะ อ่าอันนี้ก็ต้องหาพยายามใส่เกียร์ลดแร่อันนี้ใช้ ultra ก็พอครับเบลร้อยสี่สิบเนี่ยเราใช้ hyper มันก็ปล่อยตัวช้านะครับ อ่ะก็ถือว่าโอเคก็น่าจะไปดันจบที่เพชรหนึ่งได้นะครับ อ่ะคนนี้ L L แล้วนะ L แล้วก็ถือว่าน่าจะใส่เกียร์เป็นอยู่แล้วนะครับ ยู สามสิบครับ ยูทองหนึ่งเลยโอ้โหได้เล่นบ้างหรือเปล่าเนี่ย มีแคลริสเป็นตัวดีนะครับเนี่ยตามที่ผมเคยบอก เหมือนจะเป็นคลิปวันนี้เลยนะว่าการปั้น max ตัวแรกเนี่ยถ้าเราปั้นตัวที่มันแบบว่าไม่ใช่ตัว damage แบกทีมเนี่ยทีมก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ไม่ผิดนะที่เหลือก็ต้องหาตัว damage เจ๋งๆนะครับแล้วก็ปั้น max ในอนาคตนะครับถือว่าโอเคแล้วล่ะแต่ว่าปั้นเป็นตัวแรกของทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยทีมอะไรเลยนะตามที่ผมบอกว่า Ranger บางตัวเนี่ยตำแหน่งมันเป็น support นะครับ support buff support ป่วนนะครับพอปั้นเป็นตัว max ตัวแรกเนี่ยมันก็ช่วยอะไรมากไม่ได้คือมันก็ต้องไปพึ่งนะครับพวกตัว damage นะซึ่งทีมนี้ยังขาดครับอ่ะไปหาเปิดเอาละกันนะ เกียร์เนี่ยพอใส่เป็น combo ลดแร่แบบนี้แร่จะลดน้อยมากแต่นี้มันก็จะน้อยเกินเหตุ Ranger ก็จะเปราะนะสังเกตนะครับเดี๋ยวทีมนี้เนี่ยโดนยิงแป๊บเดียวก็ตายนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอลองตีให้ดูแล้วกันนะเราเจอทีมอ่อนนี้เราขอตีนะครับเจอทีมเก่งนี้เราไม่ตีนะ <coughs> อย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูครับ Ranger จะเปราะมากครับ โดนยิงแป๊บเดียวตายเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกใส่เป็นรองเท้ากับเข็มขัดอมตะนะเห็นป่ะโดนยิงทีเดียวตายหมดเลยครับไม่มีตัวอะไรมายืนแบกทีมเลยนะครับแคลริสเป็นตัวที่ดีก็จริงนะแต่บอปั้น max มาเป็นตัวแรกเนี่ยมันก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะว่าถ้าข้างหน้ายืนไม่ได้นะครับที่เหลือก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ตัดดูนะครับอ่ะระวังสลับฝั่งครับ skill ของแคลริสนะครับ คือมันจะใช้ประโยชน์ได้ประมาณนี้อ่ะแต่ตัวข้างหน้าทีมผมไม่มีตัวน้ำนะเห็นไหมมันจะยังฆ่าตัวข้างหน้าไม่ได้ครับ แค่นั้นเองนะแต่ที่เหลือเนี่ยข้างหลังทำอะไรไม่ได้เลยครับ เนี่ยถ้าเกิดเรามีธาตุน้ำอ่ะเดี๋ยวผมสมมติมีน้ำออกมาจัดการออกมานิดนึงเนี่ยพอข้างหน้าตายปุ๊บข้างหลังก็ทำอะไรไม่ได้นะ Ranger ก็เปราะบางนะครับ คือมันต้องแบบส่งเสริมกันทั้งทีมนะ การใส่เกียร์นะครับการเลือกคัด Ranger มาใช้งานครับปั้นขึ้นมาเป็น max เนี่ยมีผลนะ โอเคขอดูกันอีกนี่ถึงเอาอีกสี่คนแล้วกันอ่ะคลิปนี้ ธีรเดชนะครับ ทองสอง อ่ะทำไมตั้งแค่สามตัว อ่า Ranger ดีครับ Ranger ดีไปหาเกียร์อ่ะเอาเป็นไปหาเกียร์เพิ่มเติมแล้วกัน ก็ตามที่แนะนำเพื่อนๆนะครับค่อยๆไปหาเกียร์เมื่อกี้ก็เห็นมีเกียร์ดีแล้วนะคือ ไอ ดี เหมือนจะสร้างมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับตั้งแต่ แสงมืดรอบที่แล้วนะครับก็ดีนะมีตัวตั้งต้นที่ดีแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ครับ ท้องหนึ่งครับ Ranger ถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังขาดตัว damage เจ๋งๆนะซึ่งตัวนี้ก็ได้อยู่ประมาณหนึ่ง combo ตัดแร่มีสองตัวนะครับ ก็ต้องค่อยๆพัฒนาทีมกันต่อไปเกียร์ใส่ถูกต้องครับเกียร์ถือว่าใส่เป๊ะและแม่นยำแล้วขาด Ranger กับเกียร์แค่นั้นเอง Ranger ดีๆกับเกียร์ดีๆนะครับพัฒนาทีมกันต่อไปอ่าต้องใช้เวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเมื่อกี้เราดูน้องคนนี้ใช่ไหม ธารากรนะครับ มึนแล้วนะมึนแล้วนะ โอเคนะครับ ยู สามสิบสอง ยู ยี่สิบสามนะครับโอ้ชื่อใกล้ๆกันเลยนะ โอ้อันนี้อีกไกลเลยครับ อ่ะอันนี้อีกไกลเลยครับ หาเกียร์หา Ranger นะครับเอา Ranger มาก่อนเอา Ranger เป็นหลักก่อนแล้วค่อยๆหาเกียร์นะครับอีกเยอะอีกเยอะ อ่ะไปอีกไกลนะครับโอเคคนสุดท้ายครับ โอ้ยตัว Ranger ดีแล้วสบายครับ อ่าโอเคมา เมริโอดัสนะครับ อ่าส่วนใหญ่เลือก option กันเหมือนกันหมดนะอันนี้ต้องกลางเนี่ยจะใส่เป็นรองเท้าก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ชอบครับมันขึ้นอยู่กับทีมเราว่าเฮ้ยปล่อยตัวได้ดีหรือเปล่าปล่อยตัวได้ดูแบบมันมัน flow หรือเปล่านะคือแบบปล่อยแล้วมันดูลื่นๆเงี้ยถ้าปล่อยแล้วแบบอ่ะลื่นๆไม่มีติดขัดอันนี้โอเคอยู่นะครับอ่ะการใส่เกียร์ถูกต้องแม่นยำนะครับเพราะว่าเป็น Ranger ใส่ buff หมดเลยนะการใส่เกียร์ก็จะง่ายครับนี่ใส่ buff ใส่เกียร์แบบนี้ง่ายโต๊ะกันบินครับอ่ะใส่เกียร์แบบนี้ โอเคเห็นไหมสมัยนี้ใส่เกียร์กันถูกต้องแม่นยำเป๊ะนะครับ Ranger ถือว่าดีแล้วนะครับอ่าหาเกียร์เจ๋งๆเพิ่มเข้ามานี่คงจะเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะที่หวังตะเกียร์ฟรีนะครับเจ็ดดาวนะที่เหลือเปิดไม่ได้เลยครับอ่าถือว่าตัวดีแล้วนะครับตัวดีมากแล้ว ครบทางแล้วนะครับอ่ะครบทางแล้วล่ะเนี่ยมันก็เลยจะดันๆขึ้นไปได้ดีครับโอเควันนี้นะครับก็ซีรีส์ตีเพื่อนนะครับ อี พี ที่สิบหกนะอ่ะไม่แน่เดี๋ยวอ่าพรุ่งนี้อาจจะทำต่ออีกก็ได้นะอ่ารอติดตามดูด้วยกันนะครับ ถ้าอยากจะออกคลิปซีรีส์ตีเพื่อนครับก็ add ไอ ดี นะครับแล้วก็ต้อง login ตอนที่ผมทำคลิปนะครับถ้าอยากได้ทางรัฐก็สมัครสมาชิกนะอ่ะขั้นต่ำเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับมาร่วมกันเป็นแก๊ง TKrangers ครับแล้วก็ต้องคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะเพราะว่ามันจะมีป้ายโลโก้ ที เค ขึ้นมานะครับผมก็จะได้รู้ว่าเป็นสมาชิกแล้วก็เอา ไอ ดี มาเดี๋ยวผมเข้าไปส่องดูกันเอาเองนะครับหรือว่าอยากจะขอ add ไอ ดี ลองครับ ไอ ดี หลักเพื่อนเต็มนะไม่รับ add นะครับสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยใครเป็นสมาชิกขอเข้ามาเป็นพิเศษได้นะอันนี้ถือเป็นสิทธิพิเศษครับอ่าก็อย่าว่ากันนะคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ดูช่องปรึกษาพูดคุยกันได้ตามปกติครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ